ในคืนนี้บรรยากาศที่สนาม อินเวียเทลอารีนาอาจจะเต็มไปด้วยความสุขและความหวัง แต่มันอาจจะจบลงด้วยความจริงที่โหดร้ายครับ เมื่อไวกิ้งผู้ฝันหวาน S V Red ที่เพิ่งกลับสู่ลีกสูงสุด ต้องมาเจอกับบททดสอบแรกที่หนักที่สุด คือการรับมือกับกระทิงแดงผู้หิวโหย Red Bull ซาบวก มหาอำนาจที่เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์ ใครที่กำลังมองหาเทพนิยายมวยรอง อาจจะต้องผิดหวังครับ อย่าให้เสียงเชียร์ของเจ้าบ้านมาบดบังความจริงที่ว่าซาบวกคือของจริง สถิติการเจอกัน ห้า ครั้งหลังสุด ซาบวกเป็นฝ่ายชนะทั้งหมด และ สี่ เกมล่าสุดที่เจอกัน ซาบวกยิงไปถึง สิบ ประตู โดยไม่เสียเลยแม้แต่ลูกเดียว อย่าไปสนใจเรื่องความเหนื่อยล้าหรือผู้เล่นบาดเจ็บของซาบวกครับ เพราะขุมกำลังสำรองของพวกเขาก็ยังมีคุณภาพเหนือกว่า สิบเอ็ด ตัวจริงของเจ้าบ้านด้วยซ้ำ การผ่านเกมระดับโลกมาโชกโชนทำให้พวกเขามี ดี เอ็น เอ ของผู้ชนะ ที่รู้ดีว่าจะต้องจัดการกับเกมแบบนี้อย่างไร ผู้เล่นอย่างออสการ์กล็อกและเนเน่ดอเชเลส พร้อมที่จะสร้างความแตกต่างได้เสมอ เกมนี้ S V Red จะได้เรียนรู้บทเรียนแรกของลีกสูงสุดครับว่า ความแตกต่างระหว่างทีมที่ดี กับทีมที่ยอดเยี่ยมมันเป็นอย่างไร ความพยายามของเจ้าบ้านที่จะสู้ก็เหมือนการเดินเข้าสู่กรงกระทิงด้วยมือเปล่า ความห่างชั้นของคุณภาพและจิตใจของผู้ชนะ คือสิ่งที่ต้านทานไม่ได้จริง ๆ เตรียมตัวดูซาบวกบุกมาทำลายปาร์ตี้คืนสู่เหย้าของเจ้าบ้าน และเก็บ สาม แต้มกลับไปแบบสบายๆ สกอร์ที่คาด Red Bull ซาบวก บุกมาชนะขาด สาม ประตูต่อศูนย์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ ก่อนจะจากกันไปมาทายผลกันสนุกๆดีกว่า เพื่อนๆคิดว่าระหว่าง สอง ทีมนี้ใครจะชนะ และสกอร์จะจบที่เท่าไหร่ คอมเมนต์ทายกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ